สวัสดีครับ วันนี้แอบมาครับ แอบมาไม่ต้องถามว่าแอบใครแอบลูกครับผม ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะ เป็น73 part 2นะครับ แล้วก็มีคนบอกมาว่าเขาจะเอากล่องนี้ออกไปนะครับนี่ที่มี Hyper อยู่ข้างในนะครับ Exclusive อะไรเนี่ย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า Hyper เป็นตัวละครที่ทุกคนต้องการนะครับ แม้แต่เด็กฝรั่งยังร้องเอาอ่ะคิดดู ดังนั้นวันนี้นะครับ เราจึงแอบลูกชายเข้ามาเพื่อนี่ครับ เปิด Exclusive Titan Case อันนี้จำนวน 1,000 กล่องครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่แอบมานะครับ น้องรีบอร์นต้องมาขอเปิดด้วยแน่นอน แล้วก็จะต้องโด Hyper พ่อไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ดังนั้นคลิปนี้ก็จะแอบทำอีกแล้วนะครับผม อีกอย่างน้องรีบอร์นต้องรีบเข้านอนอยู่แล้วนะพรุ่งนี้เปิดเทอมนะครับ เวลานี้แหละ สบายละคือก่อนหน้านี้พี่ก็ทำการเก็บ rank ไปจนถึง rank 10 แล้วนะครับทำให้อัปเดตนี้เนี่ยพี่ไม่มีอะไรทำแล้วนะ <laughs> การเปิดกล่องแล้วก็ลุ้นตัวที่กำลังจะหายไปเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ซึ่งตู้เงินตอนนี้ก็ไม่มีตัวอะไรดีๆเลยครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาก็ได้มาแล้วนะ ก็บอกตรงๆว่าไม่รู้จะทำอะไรครับ <laughs> ไททันอัปเกรดดิวแมนนะครับ ลูกชายก็ยืมไปเล่นนะครับผมยังไม่ได้คืน ตอนนี้ก็เหงาๆเลยครับ วิ่งเล่นวิ่งคุยกับฝรั่งไปวันๆ รอลุ้นนะครับว่าอัปเดตต่อไปจะมีอะไรน่าสนุกเข้ามาบ้าง หวังว่าจะเป็นกิจกรรมฟาร์มเพชรนะ เพราะว่าตอนนี้เพชรจะหมดแล้วครับ ฟาร์มมา 200,000 เหลือ 97,000 เพชร 97,000 ตรงนี้เปิดได้แค่ 19 กล่องเท่านั้นนะครับ ไม่ถึง 20 กล่องด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องซื้อเพชรนะครับผม เพื่อมาเปิดกล่องนะ เดี๋ยวแวะไปดูตู้หน่อยแล้วกันว่ามีใครส่งอะไรมาหรือเปล่านะ ซึ่งบอกไปหลายครั้งแล้วว่าอย่าส่งนะครับ ไม่ได้มากดรับอะไรนะครับ นี่พี่ยังไม่กดรับเลยไม่กดรับเลยนะครับ กดตีกลับด้วยดีไหมเนี่ย เอาว่าตีกลับแล้วกันนะครับ บอกไปแล้วว่าอย่าส่งเด้อ ก็ไม่เคยฟังกันเลยเกรงใจครับเกรงใจนะ ขอบคุณสำหรับคนที่ส่งมาด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปซื้อกล่องมาเปิดกันเนี่ย ขออนุญาตแจกของรางวัลให้กับคลิปที่แล้วก่อนนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นคลิปเก็บแรงจาก1ถึง10 ภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ใครยังไม่ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนคนที่ร่วมกิจกรรมเข้ามานะครับ มาแจกกันเลยเดี๋ยวทีมงานรบกวนช่วยหาคอมเมนต์ผู้โชคดีหน่อยครับ เป็นการสุ่มนะ สุ่มมานะครับ
ได้ครับคลิปไหนครับผม
คลิปนี้ครับ เก็บแรง1ถึง10 ใน 48 ชั่วโมงครับผม
โอเคครับ
จัดมาครับ ระหว่างที่ทีมงานพี่กำลังช่วยหารายชื่อนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อกรีน 10 ตัวก่อนนะ อุ้ยกรีนถูกจัดตัวละ 700 เองเหรอ ได้มา 4 ตัวละ อุ้ย โอ้โห เซิร์ฟนี้ 699 นะครับ ตัดกันย่อยยับมาครับ ตัวสุดท้ายครับกรีนเลเซอร์ตัวที่ 10 นี่ครับ ใครชอบกดไลค์ชอบคอมเมนต์นะครับ คุณคือผู้โชคดี แล้วเหมือนจะมีทีมงานแจ้งมานะครับ ว่ามีน้องๆทักไปหาใน Fan Page Ronbux เยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่จะแจก เมื่อไหร่จะส่งมาให้ผม คือมันเป็นการสุ่มนะครับ น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ <laughs> ทุกคนมีโอกาสได้แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับผม ดังนั้นดวงครับ และนี่คือผู้โชคดีทั้ง 10 คนจากคลิปที่แล้วนะครับกรีนเลเซอร์คัมราแมนทั้งหมด 10 ตัวนะ ขอบคุณมากที่ร่วมกิจกรรมนะครับ หวังว่าจะชื่นชอบคลิปของพี่แล้วก็คนที่ไม่ได้เนี่ยอย่าร้องไห้นะครับผม ไม่ง้ออยู่แล้ว ไม่โอด้วย ส่งแป๊บโอเคครับแล้วก็คนสุดท้ายน้องคนนี้นะครับได้เป็นลายเซ็นแล้วกันครับส่งแล้วครับขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะครับผมเรียบร้อยก็ยินดีกับน้อง10คนบนหน้าจอนี้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ตามกติกานะครับว่าอยู่แรงอะไรหรือบางคนก็บอกว่าชอบช่องพี่มากดูตั้งแต่นู่นเลย Blox Fruits นะครับบางคนก็บอกว่าชอบที่พี่ไม่พูดคำหยาบนะครับแม่ดูด้วยยังชมอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมถือว่าแจกแล้วนะ thank you มาครับคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับที่เราแอบลูกมาอัดกลางคืนแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะมาเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องราคา 5,000 gem นะครับเน่อเลยเราจะเปิดทั้งหมด 1,000 กล่องนะครับอย่างที่บอกไปซึ่งตอนนี้เพชรพี่ไม่พออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองซื้อดูก่อนว่า 90,000 เพชรเนี่ยได้กี่กล่องนะกด 1 กด 2 กด 3 40 กล่อง150 180 กล่องครับจดไว้ด้วยนะ180แล้วนะแต่เนื่องจากเพชรเราไม่พอนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อที่ร้าน ronbux.com นะครับถามว่าทำไมต้องเป็นร้านนี้ก็ร้านพี่เองอะ พี่ไว้ใจร้านนี้อันดับแรกนะครับกดเข้ามาที่บริการสินค้า Toilet Tower Defense แบบส่งจดหมายนะครับแล้วเราก็จะเลือกเป็นบริการที่คุ้มที่สุดของการซื้อเพชรแล้วนะครับนี่ครับผมสั่งซื้อเพชร 24,000 เพชรนะครับกรอกชื่อ username โอ้โหง่ายเลย รีบอลอนบีตรวจสอบชื่อว่าถูกต้องอ่ะแน่นอนแน่นอนเวลาการทำงานของการส่งจดหมายโอ้โหเข้าใจถ้าส่งนอกเหนือจากเวลานี้เขาก็จะมาส่งให้ตอนเช้าวันถัดไปนะครับแล้วเขาก็บอกว่าสอบถามเพิ่มเติมที่ Fan Page Ronbux โอ้เข้าใจครับโอ้โหเข้าใจไม่ยากครับฉลาดแล้วเราก็กดสั่งซื้อเลยครับ โอเคครับเราคำนวณมาแล้วว่าเราต้องกดอีกประมาณ19ครั้งนะครับผมโอเคพี่เตรียมเงินมาเรียบร้อยแล้วล่ะก็กดสั่งไปนะครับ19ครั้งโหเรียบร้อยครับดูประวัติการสั่งออเดอร์ครับบอกเลยว่า <laughs> จัดเต็มนะครับผมรอแอดมินส่งให้ปกตินะครับเหมือนลูกค้าทั่วไปจบจัดเลยขนาดเจ้าของร้านมันยังให้รอ โอ้โหมาแล้วนะครับผมส่งเร็วนะเนี่ยก็จะได้มาเป็น 480,000 พอดีนะครับรวมกับกล่องที่เราซื้อเองเมื่อกี้ด้วย180กล่องนะครับน่าจะถึง 1,000 กล่องได้ไม่ยากขอซื้อแป๊บนึงครับและในที่สุดก็ซื้อจนหมดเพชรในตัวนะครับรวมๆแล้วก็นี่เลยครับผม 1,000 กว่ากล่องนะครับนี่เลื่อนให้ดูเลยปึ๊บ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 โอ้โหเยอะมากๆเลยนะจริงๆตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปแล้วนะจะเปิดเล่นเฉยๆนะ1,000 กล่องเนี่ยแต่ว่าเสียดายไงอยากจะแบ่งปันความเกลือเอ้ยอยากจะแบ่งความดวงดีให้กับทุกคนได้รับชมนะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคลิปนี้พี่เปิดได้มากกว่า10ตัวนะครับ Hyper มากกว่า10ตัวเนี่ยพี่จะสุ่มผู้โชคดีในคอมเมนต์ของเรามารับรางวัลกันด้วยนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าจะได้กี่ตัวนะช่วงนี้ก็แจกกันทุกคลิปนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้สนับสนุนโดย Ronbux นะครับสนับสนุนโดย RonB ครับผม <laughs> เอาล่ะ ได้เวลาฮีโร่มาครับ10กล่องแรกครับเปิดไปแล้วครับ โอ้โหยังไม่ใช่ว่ะยังไม่ใช่นะเปิดโชว์ฝรั่งด้วยตึงๆมาอีก มาอีกบอกเลยว่าค่ำคืนนี้อีกยาวไกลได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้30กล่องแล้ว40กล่องเป็นไง ฮึบ โอ้โหได้ยากนะเนี่ยได้ยากนะ40นะครับเดี๋ยวเราจะไปเร็วเลยแล้วกันครับเพราะว่ากล่องเราเยอะมากซื้อมา 500,000 เพชรฮึบฮึบฮึบนี่เปิดโชว์ฝรั่งครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกฮึบเปิดให้ฝรั่งดูฮึบยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นสีแดงนะยังไม่เห็นนะครับม่วงล้วนนะครับฮึบ 1% ครับ โอ้ยมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งครับโอ้โห Hyper ตัวแรก โอ้โหมาแล้วหนึ่งครับหมดไปเกือบ100 กล่อง อุ้ยมาแล้วสองมาแล้วสองโอ้ my god โอ้ยาวครับยาวยาวยาวมาแล้วสองนะอย่าลืมนะครับได้10ตัวเนี่ยเดี๋ยวแบ่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเปิดอีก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 มีอีกไหมมีอีกไหมยังไงยังไง ฝรั่งมุงกันเต็มเลย ฮึบฮึบเปิดเปิดเปิดต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ 1,000 กล่องครับโอ้โหเงียบว่ะอันนี้เงียบว่ะ ต่อเนื่องครับอุ้ยมาอีกหนึ่งตัวตัวที่3ตัวที่3ตัวที่3แจ๋วจัดเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปอวดลูกนะครับบอกเลยว่าอวดแน่นอนครับผมแต่อย่างน้อยต้องได้สัก10ตัวถึงจะกล้าอวดต่อไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับบอกเลยว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับรอลุ้นบนหน้าจออย่างเดียวนะไปต่อครับ3แล้ว3แล้ว3แล้วเปิดอุ้ยมาแล้ว4แล้ว4แล้ว4แล้วโอ้โหฝรั่งพิมพ์มา 2 hyper 4 hyper อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราเปิดต่อแล้วกัน ฝรั่งมาเชียร์เพียบเลยนะไปต่อเปิดเปิดเสียงดังมากไม่ได้ด้วยเดี๋ยวรีบอลตื่นมาโดกล่อง <laughs> อุ้ยอุ้ยยังไงตรงนี้ยังไง ได้มาแล้วครับตัวที่5ครับผมโอ้โหมาว่ะ มาว่ะโอ้โหเมื่อกี้มีการเปิดได้ตัว Hyper แล้วฝรั่งมากระโดดให้เห็นเลยนะครับว่าได้เปิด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 ทีละ10ครับเปิดทีละ10ครับเมื่อกี้เราได้กี่ตัวแล้ววะลืมขอดูกันนะลืม1 2 3 4 5 6เราได้มา6นะครับรวมของเดิมที่พี่มีก็เป็น7ขอ10ตัวพูดตรงๆขอ10ตัวอุ้ยอุ้ยมาว่ะตัวที่7มาว่ะตัวที่7มาว่ะเฮ้ยฝรั่งเห็นว่าฝรั่งน้องน้อง hello how are you today เราแสดงตัวตนนิดนึงครับว่าเอ้ยเราคนไทยนะ I have 1,000 crate I come from Thailand <laughs> I come from Thailand นะครับผมมีคนขอซื้อ Hyper 25K อ่ะคิดดูราคามันกำลังจะขึ้นนะครับบอกเลยว่าหลังจากกล่องออกไปเนี่ยขึ้นแน่นอนเปิดต่อเลยแล้วกันเปิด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 โอ้ยมาแล้วตัวที่8ตัวที่8วู้ว้าวเด็กฝรั่งวิ่งตามเต็มเลยเฮ้ยอย่าตามนี่น้องอย่าตาม หลังๆเริ่มแบบเงียบว่ะเริ่มเงียบว่ะคือถ้าเกิน10ตัวเนี่ยสำหรับพี่คือสบายละถือว่าไม่เจ๊งเท่าไหร่นะครับเริ่มมีการขอตัวกันแล้วครับ you are YouTube อ๋อเขาจำเราได้เหรอโอ้โห peace bro peace โอ้เริ่มมาขอตัวกันแล้วครับแอบหนีขึ้นข้างบนดีกว่า <laughs> เปิด เอ้าเปิดไม่ได้เหรอ <laughs> บอกเขาไปครับว่าเราคนไทยครับอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งโอ้โหตัวที่9มาแล้วครับตัวที่9ครับ แล้วเหลือกี่กล่องอ่ะเราจะถึง10ไหมเนี่ยเราจะหมดหรือยังอ่ะโอ้จะหมดแล้ว เจ๋งไหมเนี่ยคือบอกเลยถ้าไม่ถึง20ตัวเนี่ยยังไงก็ขาดทุนครับหมดไปเกือบ 600,000 เพชรอ่ะโอ้ยังนะครับยังนะครับยังไม่ถึง10นะครับยังได้9อยู่นะครับยังได้9อยู่นะเปิดเอามันอย่างเดียวนะครับเนี่ยขออีกสัก5ตัวได้ไหมอ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหเงียบจัดโอ้โหเหงาจัดโอ้โหยังว่ะเฮ้ยตัวที่10มาได้แล้วตัวที่10ป่ะตัวที่10ฮัลโหลโอ้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเอาจริงเปอร์เซ็นต์มันน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจ๊งแน่นอนเพราะมันคือ 1% มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนคนหนึ่งลงทุนกับมันนะไอ้กล่องเนี้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรตรงนี้แดงๆเมื่อกี้รอขึ้นจอเลยรอขึ้นจอเลย ใช่ของเราปะวะ มองไม่ทันอ่ะเปิดแป๊บ Hyper 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยตัวที่10มาแล้วโอเคครับดีครับเมื่อกี้สงสัยตาลายไงตาลายมองไม่เห็นเปิดต่อครับเอาให้หมดขออีกสัก5ตัวได้ปะ5ตัวนะครับท่านผู้ชมน้องๆโปรดชูมือขึ้นฟ้าแล้วส่งพลังให้บอลเจงกิส่งพลังดวงให้พี่ด้วยจะหมดแล้วนะเนี่ย 1,000 เอ้ยอุ้ย2ตัว2ตัว2ตัวเฮ้ยเฮ้ย กล่องเดียว2ตัว โอ้ my god ไงล่ะฝรั่ง I come from Thailand เว้ยนี่นะคนไทยเขาดวงดีอย่างนี้เหรอครับ <laughs> ไอ้นี่บอก what the <laughs> ว้าวนี่พิมพ์ขิงฝรั่งนิดนึง Yahoo เขาบอกเราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ <laughs> Salt Simulator <laughs> ไอ้นี่เดี๋ยวต่อยเลยฝรั่งนี่ไม่ใช่โว้ยมาครับ10กล่องยังไง30กล่องสุดท้ายแล้วฝรั่งขอดวงให้เราหน่อยโอ้โหมาว่ะโอ้โหตัวที่13ครับผมยาฮูโอ้โห30กล่องสุดท้ายมาจริงขอเหอะ Hyper ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ20กล่องสุดท้าย ใครเปิดพร้อมเราอ่ะใครวะ โอ้โหเกลือกันทั่วหน้า <laughs> แล้วก็นี่ครับ10สุดท้าย10สุดท้าย10สุดท้าย กล่องใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ 1,000 กว่ากล่องได้มาทั้งสิ้น12 13 ตัวนะครับ13 ตัวนี่เราเจ๊งป่าวะจากนั้นเด็กฝรั่งก็เข้ามาลุมล้อมเราแล้วก็บอกว่า please hyper <laughs> อย่าว่าแต่เด็กฝรั่งเลยเด็กไทยก็เป็นต้องบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้ให้ไม่ได้จริงครับเพราะเราจะเก็บไว้แจกท่านผู้ชมของเรานะครับกับผู้โชคดีที่คอมเมนต์มาว่าถ้าน้องๆได้ Hyper จากพี่ไปนะครับน้องๆจะเอาไปขายไหม <laughs> ไม่ใช่น้องๆจะเอาไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์แก่สังคม Skibidi Toilet Toilet Tower Defense สูงสุดนะครับคอมเมนต์มาเลยมีแจกทั้งหมด3ตัวนะอ่ะคลิปนี้แจก3ตัวเลยตามนี้นะครับแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับถ้าเกิดคลิปนี้กดไลค์กันไม่ถึง 20,000 ไลค์เนี่ยพี่อาจจะไม่ได้แจกแล้วกันนะเพราะว่าลงทุนคลิปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็คาดหวังว่าน้องๆจะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพี่นิดนึงนะแค่คนละไลค์เนี่ยยังไงก็ถึง 20,000 แน่นอนนะครับเว้นแต่ว่าพวกเองจะไม่กด Hyper ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 นะครับกดเครื่องคิดเลขแป๊บนะเราได้มาทั้งหมด13ตัวนะครับ13คูณ 25,000อ่ะคูณ 25,500 ด้วยอ่ะเท่ากับ 331,500 gem นะครับที่เราได้กลับคืนมานะก็ถือว่าเจ็บไปประมาณ 200,000 ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่ 1,018 เพชร สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับ ทั้งหมดพี่ก็ลงทุนไปเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆนะ แล้วก็อยากจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่า 1,000 กล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับผม ซึ่งคอนเทนต์นี้ก็บอกเลยว่าเจ็บและจุกมาก ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆอ้ออย่าลืมไปอุดหนุนร้านพี่ด้วยนะ ronbux.com นะครับ บริการทุกระดับประทับใจ จะได้มีเงินมา support ของรางวัลให้เรากันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะ เด็กๆ จุ๊บๆ ใครซื้อไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองมาทำให้นะครับ เดี๋ยวพี่คุยกับผู้ปกครองน้องให้ครับ คุยบ่อยครับ ชินละ